อ้าองค์พระปิ่นศรีมณีสยาม ทั่วเขตคามแซ่ซ้องพระสุภศรี ประดับเมืองประดับฟ้าประดับจักรี แพร่ไมตรีแผ่ไพศาลอเนกอนันต์ พระทรงพลิกผืนดินเป็นคุณค่า พระทรงชุบผืนป่าสัตว์สุขสันต์ พระทรงสืบศิลปชีพมหัศจรรย์ พระทรงสร้างทางแห่งฝันลาดสุขใจ ขอพระแม่เป็นขวัญชาติเป็นขวัญลูก ขอพระแม่เป็นผู้ปลูกความสดใส ขอพระแม่เป็นฝันฟ้าประชาไทย ขอพระแม่เป็นหลักชัยไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุกิจสฤษดิ์ชัยนันทา นายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตร พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานจ้าง เทศบาลเมืองจันทนิมิตร จังหวัดจันทบุรี